ตอนนี้เราก็พาคณะเข้ามาที่บริเวณ สนามบินวัดไตนะครับ ผ่าน การตรวจเข้ามาแล้ว ตอนนี้ก็นั่งรอครับนั่งรอ รอเครื่องมาครับ อันนี้ก็เป็นคณะเรา ที่จะ
จำหน้ากันบ่ได้
เดินทางครับ เตรียมเดินทาง อยู่สนามบินวัดไตนะครับตอนนี้ ครับ อันนี้ก็ กำลังเตรียมความพร้อม เดี๋ยวจะขึ้นไปหลับบนเครื่องนะครับ นี่เราก็ซื้อน้ำครับ
เอ้าเขาบอกว่ามาเกินยี่สิบ
ซื้อจะขวด
สิบแปดขวดเจ้า
เอาอันนี้ท้ายรูปคนขาย นี่ก็เป็นร้านที่ขายเครื่องดื่มบนสนามบินวัดไตนะครับ แค่น้ำก็ยังหวานแล้ว
มองกล้องนะมันถ่ายรูปว่ามีใคร
ครับ นี่ ใครหายจะได้รู้ เซ็นทราบเซ็นทราบ นี่ก็ออกมาจาก เตรียมพร้อมนะครับเดินทาง อันนี้ก็เป็นสายการบินแอร์เอเชียที่เราจะเดินทางไปนะครับ ตอนนี้
ไปนะเพราะว่าบ่ติดบ่ติด ย่างย่างย่างจนจนสักกะดีไปนั่งมาแล้วกัน
Only the left tag. Pull the right tag to complete installation only when you are outside the aircraft. Your life jacket has Here is a whistle to attract attention. Please note where the emergency exit on the aircraft are located. Borang Pendaratan Malaysia dengan sempurna. Please fasten your seatbelt whenever you are seated. For all the visitors of Malaysia, please ensure that you have filled up the immigration form completely. Shortly, our cabin crew will be distributing, distributing the immigration form. For information, the flight number is A K six.
ครับไปทางโน้น
Berada di tempat duduk sehingga tanda isyarat tali keledar dipadamkan dan pesawat ini telah pun berhenti dengan sepenuhnya.
เรารวมความเป็นหนึ่งเนาะจากสองบริษัทก็คือโฟกัสทัวร์กับโชคดีปาร์ตี้นะครับผมเรามาไม่ได้โม้ นะครับผมนะครับผมมีชื่อว่าอาวีเนาะนะครับผมที่จริงแล้วโปรแกรมวันนี้ก็เราในเวลาที่เรายังพอมีอยู่เนาะเข้ามาสู่ประเทศมีท่านใดเคยเดินทางเข้าสู่มาเลเซียบ้างยกมือขึ้น อ่าเนาะแต่ว่าที่จริงเป็นก็คือรางวัลชีวิตของเราเนาะนั่นก็คือรางวัลชีวิตของเราประเทศมาเลเซียแล้วนะครับ จะขอกล่าวคำว่าสื่อเราไม่เจอแล้วก็ถามตำรวจดู เผื่ออยากจะพูดภาษามาเลก็ถามตำรวจเลยว่านั่นไปไหนเดี๋ยวตำรวจชี้ไปเองถ้าโปรตุเกสเรียกคิโนโปรตุเกสนะครับอ่าเนี่ยถึงเนี่ยที่เราก็มีการประชุมมีการรับแขกบ้านแขกเมืองเข้ามาก็อยู่ที่นี่หมดเลย มีจดหมายของท่านดรมาเลเขียนไว้ให้ไปเปิดในปี สองพันยี่สิบ ส่วนด้านล่าง จริงๆช่วงกลางเดือนเนี่ยนะก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยก็จะเป็นช่วงละ เริ่มวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนี่แหละนะฮะ แล้วไปหมดก็ที่ยี่สิบสองสีแดงมาก เดี๋ยวคนละมือรถติดแล้วจะได้เห็นว่ารถติดจริงๆ นะเราพยายามออกให้เร็วสักนิดหนึ่งเนาะก็สี่โมงครึ่งขึ้นรถเนาะ อ่ารับทราบเตรียมพร้อม
อันนี้ก็
นั่งรถเข็นไปส่งเลยเขาเห็นไหมคุณยายเขายังเข็นไปส่งเลยเด้
เราก็มาถึงบริเวณปูตาจาย่าแล้วนะครับ
เขามีรถเข็นรับส่ง
อันนี้ก็ กำลังถ่ายภาพวิวนะครับ อ่าครับมาแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณทางขึ้นกระเช้านะครับ รอคณะ เดินทาง ตอนนี้คณะเราก็เตรียมพร้อมนะครับที่จะขึ้นกระเช้านะครับ กระเช้าก็เดินทางไปแล้วครับ ไปแล้วลอยไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ อันนี้เราก็พาทุกท่านนะครับขึ้นข้างบน เกนติ้งนะครับ นะครับตอนนี้ ก็นั่งไปด้วยความระทึก
Duduk di tempat masing-masing sambil menghayati pemandangan sekeliling yang menarik serta suasana yang
Please remain calm. Our fully computerized system is adjusting to the surrounding weather.
โอ้เดี๋ยววันกลับเราจะต้องแวะ อันทีคนมันก็อยากจะพักผ่อนไง
พักผ่อนแบบซีเรียสหน่อย
ตอนนี้เราก็เข้าอุโมงค์แล้วนะครับเตรียมสัมภาระนะครับ
Para penumpang yang dihormati.
ตอนนี้คณะก็เดินทางเข้าสู่ด้านในนะครับเพื่อชมบรรยากาศของเกนติ้ง นี่ครับโรงแรมทั้งหมดที่เราเห็นแล้วก็กลุ่ม ที่พักร้านอาหารคาสิโนต่างๆอันนี้ก็เป็นป้ายโฆษณาร้านค้านะครับ อันนี้ทางก็ เดินไปเรื่อยๆครับ ไม่หลงก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว อันนี้ก็เป็นป้ายโฆษณาข้างบนก็จะเป็นคาสิโนนะครับ แล้วก็ห้องอาหารนะครับ ร้านค้าของที่ระลึก อันนี้ก็เป็นบริเวณเครื่องเล่นนะครับต่างๆที่ เด็กๆสามารถมาใช้บริการได้นะครับ นะแล้วก็มี จุดสำหรับที่จะแลกของ รางวัลต่างๆที่หลังจากที่เล่นเกมมาได้นะครับ นี่ก็เป็นเกมต่างๆนี่ครับที่ต้องซื้อ คูปองเล่นนะครับ อันนี้เราก็จะพาทุกท่านเดินมา เพื่อชมบรรยากาศของสวนสนุกด้านนอกด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณตึก ของ First World นะครับ สวนสนุกในร่มนะครับที่จะพาทุกท่านเข้าสู่ด้านในนะครับตอนนี้นะครับ เริ่มเห็นบรรยากาศอาหารการกินนะครับท้องเริ่มร้องแล้วอ่าตอนนี้ก็พักเหนื่อยครับ เป็นไงบ้างคะ เหนื่อยไหม สู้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  เพื่อนลูกสู้สู้
ตาอ่อนแล้วค่ะพี่
เอาลูกมาเที่ยวด้วยนะเนี่ย ตอนนี้ก็เข้าสู่สวนสนุก outdoor indoor ด้านในครับ indoor ด้านใน อาหาร outdoor นะครับ คาสิโนอยู่ที่ตึก First World นะครับอันนี้ นี้เราก็มาถึงบริเวณล็อบบี้ของโรงแรม First World นะครับเตรียมเข้าเช็คอินด้านในนี่ก็เป็นบรรยากาศล็อบบี้ของโรงแรมนะครับเราก็รอรับกุญแจก่อนจะขึ้นห้องพัก นั่งพักเหนื่อยกันครับ อันนี้ครับก็ สลบแล้วครับเหนื่อยครับ เป็นไงบ้างครับ สู้สู้ เป็นไงครับสู้สู้ ไหวนะครับไหวนะครับ นี่ก็เป็นเคาน์เตอร์เช็คอินของทางตึก First World นะครับโรงแรมของ Genting Highlands นะครับ กรุ๊ปหรือคณะทัวร์ต่างๆนะครับก็จะต้องมานั่งรอเพื่อรอรับบัตรนะครับ ห้องพักของตนว่าจะได้พักอยู่ที่ไหน นี่คณะเราก็นั่งรอลุ้นนะครับ ว่าจะได้กินข้าวหรือเปล่าครับคืนนี้
พี่ทำไมพี่ไม่แจ้งแต่เนิ่นๆว่าทางนี้มีอ่างถ้ำด้วยให้ทางออฟฟิศจองมันจะได้ราคาถูก
ครับ มื้อเย็นวันนี้เราก็ทานอาหารกันนะครับได้เวลา นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวด้านนอกนะครับที่เรากำลังมองดู อันนี้ก็เป็นเวลากลางวันนะครับไม่ใช่กลางคืนนะครับ ตอนนี้เราก็จะพาทุกท่านเดิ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 นอย่างเดียวเลยครับงานนี้ ครับ ไปแล้วครับเตรียมตัวลุยครับวันนี้ อืม อันนี้ก็เป็นโซนบริเวณร้านอาหารจีนนะครับ อ้าวความใฝ่ฝันครับ อยากจะกินขนม ไม่ได้กินก็ขอให้ได้ถ่าย เคนติ้งสกาย อันนี้ก็จะเป็นโดดร่มนะครับเหินเวหา อันนี้ก็เป็นโรงแรม First World ที่เราพักนะครับ ตอนนี้ก็พาทุกท่าน ชมบรรยากาศ นี่ก็เป็นสวนสนุกด้านล่างนะครับ ที่เรามองไปแต่หมอกมาแล้วครับหมอกมาแล้ว มาแล้วครับขึ้นมาแล้ว อันนี้คณะเราก็กำลังเก็บภาพนะครับ บนความประทับใจที่เคนติ้งไอแลนด์อันนี้ก็เป็นบริเวณสวนสนุกครับ ก็เป็นโซนโรงแรมนะครับ โรงแรมไฮแลนด์นะครับ เป็นอีกโรงแรมหนึ่งที่อยู่ใน เครือของเคนติ้งนะครับหกโรงแรมทั้งหมด ก็เก็บภาพที่ระลึกนะครับ วิวสวย อันนี้ก็บนวัดชิงสุยนะครับ เราก็เห็นวิวทิวทัศน์ของภูเขา อันนี้เราก็เอาแล้วครับกับพระสังกระจายครับ เรานะครับเก็บบรรยากาศรอบๆบนวัด ซินชุยซิงชุย โอ้วาวถึก อันนี้ครับด้านบนก็เจดีย์สวยงามนะครับ
อ๋อมัน
อ่าตอนนี้ฟ้าเปิดเราก็เห็น ตึกนะครับตึกเกนติ้งนะครับข้างบนนะฮะ
ไอ้ตัวเล็กไปถ่ายกับพี่มา
เอา ครับเราก็ พักเหนื่อยกันสักครู่ครับหลังจากถ่ายภาพกัน รูปนี้นะครับ ลิมโกตงเจ้าของเกนติ้งนะครับ เพิ่งเสียชีวิตไปไม่นานนะครับ
เอาพี่เด่งวิดีโอ
พาท่านมาที่ห้องอาหารกลางวันนะครับมื้อนี้เต็มที่แล้วครับท่าน นี่ก็เป็นป้ายราคา
อาหารเช้าอาหารเช้า
อาหารนะมื้อกลางวันที่เราจัดไว้ อันนี้ เวสเทิร์นเอเชีย บอกเราจะกินข้าวเศร้าหลาย กินอยู่นี่นานๆได้ อาหารญี่ปุ่นกันนะครับ เต็มที่เลยครับเต็มที่เลย ตอนนี้เรากำลังรับประทานอาหารกลางวันกันนะครับ
อย่างอร่อยอร่อย ของกินเยอะมาก
เป็นไงครับอร่อยไหมครับ
แซ่บหลาย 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 เชียร์กินน้ำใหญ่เลยเนี่ย
อ่าตอนนี้ก็เดินทางสู่ห้องอาหารค่ำนะครับงานเลี้ยงงานต้อนรับ เราก็เดินทางไปรับประทานอาหารค่ำ อันนี้ก็บริเวณงานนะครับที่เราจะรับประทานอาหารค่ำคืนนี้นะครับ คณะก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับ อันนี้เราก็กำลังเตรียมพร้อมนะครับ เตรียมลุยนะครับตอนนี้
ได้ทั้งสิบใบ
ครับอันนี้ก็เป็นทีม งานที่เตรียม จะลุยแล้วครับ
เตรียมจะลุยแล้ว จะเป็นเช่นไร ถึงไว้ใจก็ยังคง
วันนี้อากาศดีนะครับแดดดีนะครับเหมาะกับการถ่ายภาพวันนี้เราก็นั่งกระเช้านะครับวิวสวยแดดดีนะครับ ตอนนี้เราก็พาคณะมารอขึ้นกระเช้านะครับเดินทางกลับลงครับ มาแล้วครับ เตรียมเดินทางกลับนะครับลงกระเช้าวันนี้ ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมนะครับที่จะเดินทางลงสู่ด้านล่างนะครับบริเวณ อาวาน่านะครับ คณะเราก็ เตรียมขึ้นกระเช้า อ้าวคณะเราก็ขึ้นไปแล้วครับตอนนี้
ลงไปพอดี
The ride on the Genting Skyway offers you a breathtaking view of Malaysia and enjoy the
วิว สวย ตอนนี้เราก็ลงสู่ด้านล่างนะครับ นะกระเช้าต่างๆก็ พาคณะเดินทางกลับลงด้านล่าง
Smoking in the cable car is strictly prohibited.
แต่ยังไม่
นี่ก็เป็นสถานีนะครับที่เราจะลงด้านล่างแล้วก็รถเรารอรับอยู่ข้างล่างนะครับ
Terima kasih kerana
ครับข้างล่างเราก็จะมองเห็นสนามม้านะครับ
dan semoga
แล้วก็ด้านนู้นก็จะเป็นสนามกอล์ฟ
เขาจะเห็นต้นไผ่
มีสนามแข่งขันกอล์ฟ
แถวข้างล่างเขาจะเห็นต้น
นี่ก็เป็น กระเช้าที่เราลงมานะครับ
อ่านะครับผม
อืม
นั่นก็คือพูดถึงตรงนี้อ๋อเริ่มของยากแล้ว
ลงเครื่องประมาณ
ยากแล้ว นะบนภูเขาเนี่ยมีแม่มดอาศัยอยู่นะมีแม่มดอาศัยอยู่
ของไอ้
ที่แม่มดเรารู้อยู่แล้วเป็นคนที่ชอบเสกสิ่งสองคาถาอาคมต่างๆ
ท่านหารชัยเอกสารน่ะ นี่ก็เป็น รถนะครับ ไฟสตาร์
นะครับครับก็อย่างที่บอกว่าพระราชาที่นี่เดี๋ยวลองดูฮะคือต้นอะไรครับต้นไม้ใหญ่ๆนี้ ต้นอะไรครับ เนี่ยต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นใหญ่มีผู้มีการแสดงแสดงแสดงมีนักร้องนักร้องมีการแสดงเนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ยลานเอกราช เดี๋ยวเราจะไปพระราชวังก่อนนะเดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนด้านซ้ายมือที่ใกล้ๆนี่ก็คือคลับนะ Royal Selangor Club ที่ว่าคุณนายอังกฤษเขามานั่งดูเขาเล่นคริกเก็ตกันในสมัยก่อนนะครับอย่างนี้นะครับส่วนด้านในก็คือลานเอกราชนะครับ
ตึกอะไรเนี่ยสูงๆเนี่ย
ด้านฝั่งขวามือฮะเดี๋ยวเราก็ต้องย้อนกลับมานี่เหมือนกันคือตอนนี้คนกำลังประดับประดาธงชาติอยู่เนาะ เพราะช่วงนี้ก็จะประดับประดาเต็มไปหมดนะรถว่า ที เอ็ม อะเทเลคอมมาเลเซียนะ เป็นโทร
ครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ด้านหน้าพระราชวังนะครับที่เรา พาคณะมา ชม พระราชวังของ กษัตริย์ มาเลเซียครับ ใส่มงกุฎด้วยครับ คิวยาวครับคิวยาว ใช่แล้ว นะครับ อ๋อ เราบ่ยิ้มเนี่ยเราเสยอยู่
แขนไปไหนทำไมไม่จับจับเชือกธรรมดาเออธรรมดาแบบนั้นไม่ใช่มีอะไรที่อ่ะ
ถ่ายกับม้าหน่อยสิเที่ยวที่แล้วไม่ได้มาม้าไม่มีเด้
ดูครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายภาพกับ ดาราครับดารา ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ให้นักท่องเที่ยวมาชมบรรยากาศ ความเป็นมาเลเซียนะครับ ในเรื่องของ กษัตริย์นะครับที่มีพระราชวังอยู่ในเมือง
หลังก็ได้อะปะ
อันนี้ก็เป็นรถท่องเที่ยวนะครับของ มาเลเซียกัวลาลัมเปอร์นะครับ มีสองชั้นแล้วก็มี open air อันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ของ กัวลาลัมเปอร์
หลังอังกฤษจับกลับไปแล้วก็กลายเป็นเทศบาลเมืองกัวลาลัมเปอร์ แล้ว แล้ว
เราก็มาถึงบริเวณกลางเมืองนะครับ อันนี้ก็เป็นเสาธงนะครับ สูงใหญ่ที่สุด ในมาเลเซียหรือว่าในโลกก็ว่าได้ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ของที่ว่าการเมืองนะครับ อันนี้เราก็ถ่ายภาพนะครับ ทั้งตั้งกล้องทั้งช่าง ตอนนี้เราก็เก็บบรรยากาศนะครับความสวยงามของ กัวลาลัมเปอร์ครับ นี่ก็ ความสวยงามนะครับของเมืองที่พัฒนาไปโดยไม่หยุดยั้ง ตอนนี้คณะเราก็มาถึงบริเวณตึกแฝดแล้วนะครับปิโตรนัส
เพราะว่าเขาจะเก็บค่าเช่านะครับ
เราก็มาถ่ายภาพที่ตึกแฝดแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ก็เป็นบรรยากาศของ ตึกแฝดที่เรียกลูกค้าได้เยอะนะครับ วันนี้ นี่ก็บริเวณตึกต่างๆ ที่ก่อสร้างขึ้นมาบริเวณรอบตึกแฝด นักท่องเที่ยวก็มาให้ความสนใจมากนะ
จากเกาหลีนะครับโครงการสร้างในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ลักษณะแปดเหลี่ยมเช่นกันนะครับ ตรงนี้มีกระจกแบบแปดเหลี่ยมที่ก็เป็นอาคารในตึกตรงนี้ ขึ้นมานะครับผม ตึกฝั่งหนึ่งนั้นก็เป็นบริษัท โตนัสนะครับ แล้วถามว่ามาเลเซียทำไมถึงสร้างตึกนี้ได้ดีได้โดดเด่นได้ใหญ่โตได้ร่างกายแบบ
นี่เราก็มา ดูผลไม้ครับ ลูกอะไร What is
一三零几零几。
อ๋อลิ้นจี่ ร้านช็อกโกแลตนะครับ ที่เราจะ เข้ามาชิมนะครับ นี้ก็เข้าสู่ด้านในนะครับ เพื่อชมบรรยากาศของร้านช็อกโกแลต อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของช็อกโกแลต ที่นำมาตกแต่งนะครับ ปั้นเป็นรูปต่างๆ อันนี้ก็จ่ายไปแล้วครับ ค่าช็อกโกแลต
จ่ายไปแล้วค่าช็อกโกแลตแล้ว
สามสิบสอง อ่าครับ นิดหน่อยครับนิดหน่อย
ไม่รู้ตามหาแฟนไม่รู้แฟนไปไหน